เวลาลูกโมโหร้ายใช่ไหมคะ ให้ทำสองสิ่งนี้ค่ะ สิ่งแรกก็คือพูดในสิ่งที่เราเห็น แล้วก็สิ่งที่สองนะคะ ให้คุณนั่งข้างๆ ให้ให้เขาได้ระบายความรู้สึกแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น ตัวอย่างเช่น หลานชายครูแพทนะคะ อายุสองขวบเกือบสามขวบนะคะ นั่งหมอนอะซ้อนกันสามอันนะคะ นั่งอีท่าไหนก็ไม่รู้นะคะ ตูดหล่นค่ะ ตูดหล่นจากหมอนนั่งตุ๊บนะคะ โอ้โห โมโหหมอน <laughs> เอาแบบเอาหมอนทุบกันอุ้ยกรี๊ดเสียงดังมากเลยนะคะแบบถ้าเกิดว่าเราไม่มองอยู่เนี่ยทุกคนก็จะนึกว่ามีคนแกล้ง เราเห็นตั้งแต่ต้นจนจบเราเห็นเลยว่าอ๋อเขาแบบก็อาจจะรู้สึกเสียใจรู้สึกโมโห แต่มันก็อาจจะออกมาในรูปแบบนั้นนะนะรูปแบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนจะดูว่าเหมือนก้าวร้าวเหมือนจะดูว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่คุณทำนะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องรีบไม่ต้องลนเลยเพราะเขาไม่ได้เจ็บตัวเนาะถ้าเขาไม่ได้เจ็บตัวเนี่ยไม่ต้องรีบนะคะ ก็ค่อยๆเดินไปแล้วก็พูดในสิ่งที่เห็นอ๋อป้าเห็นว่าหนูอะ ไถไถหมอนแล้วโอ๊ยมันหล่นตรงนี้เหรอหนูเจ็บใช่ไหมครับหนูเจ็บหรือหนูโกรธหรือหนูเสียใจนะลองเดาความรู้สึกที่ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในหลายๆ ครั้งอะค่ะคือพูดแค่เนี้ยเด็กหยุดแล้วไม่เชื่อลองไปทำแต่ถ้าไม่หยุดอีกนะคะยังร้องไห้ว้ายยิ่งพูดยิ่งร้องนั่นคุณเงียบๆนั่งอยู่ใกล้ๆเป็น emotional support เป็นกองเชียร์นะคะเป็นกองเชียร์แต่กองเชียร์เบาๆอยู่อยู่ในใจนะคะให้เขาได้ระบายอารมณ์ออกมาเหมือนในคอร์ส Secrets to Raising a Happy Child นะคะคอร์สนี้เหมือนเป็นความลับที่เลี้ยงลูกให้มีความสุขอะค่ะครูแพทเนี่ยบอกไว้ในคอร์สเลยนะคะว่าเราจะต้องเข้าใจคือมองสมัยก่อนว่าเฮ้ยมันมันเกิดขึ้นได้ไอ้ไอ้พฤติกรรมเนี้ยกับอายุของเขาอะมันเกิดขึ้นได้ไม่ต้องรีบซ่อมใจเย็นๆเมื่อไหร่ที่เราใจเย็นได้ค่ะรอบหน้าต่อให้เกิดแบบนี้ขึ้นอีกต่อให้ลูกร้องอีกเวลามันจะสั้นขึ้นรอบหน้าก็สั้นอีกสั้นอีกสั้นอีกจนเขาเรียนรู้ว่าไอ้พฤติกรรมที่เขาทำอะมันไม่ได้ทำให้ตัวเขาอะได้สิ่งที่เขาต้องการหรือถ้าคุณไม่ได้โกรธเขาอะเขาก็จะไม่ต้านมากแล้วลูกจะให้ความร่วมมือกับคุณมากขึ้นค่ะถ้าสนใจคอร์สนี้นะคะส่งข้อความไปถาม inbox page นะครูแพทภัทรวดีเชี่ยวชาญการเลี้ยงเด็กค่ะ